เธอก็หวังได้ความเป็นอรหันต์ อย่างเช่นอะไรมีอิทธิบาทสี่และความเพียรอันยิ่งยวดสองอันนี้ โหดูความเพียรนี่สำคัญมากเลยถ้าโยม เร่งความเพียรเข้าไปเนี่ย ยังไงก็ได้อรหันต์หรือไม่ได้ก็มาหล่นมาเป็นอนาคามีก็ยังดี ยังไงก็ปรินิพพาน มันมีข้อธรรมหลายข้อเลยที่ ที่ว่าเว้นอันนั้นแล้วมาทำอันนี้เว้นอันนี้แล้วมาทำอันนี้ มีข้อธรรมที่ทดแทนกันนะ ก็เหมือนโยม ถ้าโยมได้สดับในคำตถาคตเนี่ย ได้สดับไปวันนี้ แล้วหายไปเลยตาปีตาชาติไม่มาเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่สิ่งที่โยมต้องทำคืออะไรสมาธิ ซึ่งต้องทำแบบว่า ชำนาญเชี่ยวชาญนะ ต้องพอใจชอบใจน้อมใจไปอยู่จนคุ้นเคยและไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละบวกกับได้เคยสดับเนี่ยโยมปรินิพพานภพหน้าเลย ยังไม่ต้องคล่องปากยังไม่ต้องขึ้นใจไม่ต้องแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิแค่ได้สดับไป แต่ทำสมาธิได้ ปรินิพพานภพหน้า ตามสมาธิขั้นนั้นๆที่เราเชี่ยวชาญและชำนาญ อาตมาเลยดูเนี่ยพระศาสดาเนี่ยไปโต้วาทะกับลิพพาชกเนี่ยต้องเห็นประโยชน์ละ พวกนี้สมาธิดีไปโต้กับมันหน่อย ใช่ไหมถึงแม้เขาจะยังไม่เข้าใจตอนนี้แต่เขาได้สดับไปแล้วเห็นไหมอาตมาอาตมาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไปโปรดนะ ไปโปรดนะไปเจรจาไปคุยด้วยนะ อย่างน้อยเขาก็ถึงจะบ้วนน้ำลายใส่เดินหนีไปแต่ได้ฟังไปนะต้องเป็นสัญญาเข้าไปแล้ว อืมพระเจ้าพูดอย่างนี้เว้ย พูดอย่างนี้ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเขาทำสมาธิได้แน่นหนาถาวร ภพหน้าปรินิพพาน เหมือนใครโยมที่วัดนะ เอา ลำโพงไปให้ พี่ชายใกล้จะตาย ไม่ฟังขว้างทิ้งอีกต่างหาก จนกระทั่งใกล้จะตายจริง ไปไม่รอดแล้วฟังซะ <laughs> ผิวผ่องจนได้นะ รอดอีก มันเหตุปัจจัยนะ แต่บางคนไม่มีเหตุปัจจัยนะลำโพงอยู่ข้างหูก็ไม่มีใครเปิดให้ไม่มีใครศรัทธา มันจะปิดกั้นอะไรนักหนาคำศาสดาตัวเองแค่เอาเสียงใส่เข้าหูเขาเนี่ยทำไม่ได้ มันทิฏฐิตัวเองมันแรงเนาะหนึ่งแล้วจะเอาอะไรให้เขา ใช่ไหมตัวเองก็ไม่มีอะไรให้เขา หรือเผลอๆไปเอาคำสาวกเนี่ยนะท่องอะไรก็ไม่รู้ให้คน แล้วเธอไปอีกไม่มีอานิสงส์อะไรเลย คำพระศาสดาพุทธวจนะดีๆไม่เอาใช่ไหม เลยมองว่าคนคนนั้นอาจจะไม่เคยเกื้อกูลใครมาก่อน ไม่เคยเกื้อกูลในความรู้ในทานในอะไรต่ออะไรก็ตาม ก็เลยไม่มีใครเกื้อกูลเขาเหมือนกัน ทั้งที่ความพร้อมมีอยู่รอบ แต่ไม่มีใครทำให้ แล้ว